ตอนนี้ท่านกำลังฟัง Fullfill Life ขอให้ท่านฟังมันอย่างเติมเต็ม ฟังมันอย่างอิสระ และฟังมันอย่างสบายสบาย ในแบบที่ท่านฟังว่า ฟังแล้วมันจะเติมเต็มอะไรให้กับชีวิตของท่านได้ ขอเชิญรับฟัง Fullfill Life ได้เลยนะครับ วันนี้ Fullfill Life นะครับ ได้หาเกี่ยวกับการรักตัวเองให้เป็นเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ คาดหวังการยอมรับจากคนอื่นให้น้อยลง ไม่จำเป็นต้องทำตามคนอื่น และไม่ต้องขออนุญาต เพื่อทำสิ่งที่แตกต่างจากใคร เพราะเวลาบนโลกนี้มีค่า คุณสามารถเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต คุณตั้งใจจะทำก็จงทำ ข้อ 2 อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน แม้ว่าจะยากแต่ก็คุ้ม นั่นคือการละทิ้งความสมบูรณ์แบบ หันมาเป็นตัวเองโดยแท้จริง สิ่งที่สวยที่สุดของการเดินทางคือการกลับสู่ความรู้สึกความสงบ ที่เกิดจากการยอมรับในกระบวนการของชีวิต ดีกว่าจะคาดหวังว่าทุกอย่างควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ข้อที่ 3 อภัยให้กับความผิดพลาดทั้งหลาย ไม่ว่าใครก็ต้องมีการทำผิดพลาดกันบ้าง ไม่ใช่ว่าคุณแย่ แต่หมายความว่าเราคือมนุษย์ธรรมดาไง เลิกสนใจอดีต เพราะมันผ่านไปแล้ว อภัยให้ตัวเอง หันมาสนใจในสิ่งที่คุณจะเริ่มลงมือทำดีกว่า 4. เว้นระยะห่างจากคนที่ฉุดรั้งเรา อย่าไปห่วงคนที่ไม่เคยเป็นห่วงคุณ เมื่อคุณทุ่มเทให้กับคนที่ไม่เห็นค่า จะเท่ากับว่าคุณแพ้ เพื่อนที่ดีควรให้กำลังใจกัน เคารพคุณ การมีเพื่อนเยอะไม่สำคัญเท่ากับการมีเพื่อนดีๆหรอกนะครับ 5. จงบอกรักตัวเอง เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนพิเศษแค่ไหน คุณควรส่องกระจกมองดูตัวเองบ้างนะ เพราะสิ่งที่สะท้อนออกมา คือภาพที่ปรากฏในโลกแห่งความเป็นจริงเสมอ การผิดหวังในตัวผู้อื่น มักจะสะท้อนความผิดหวังของตัวเองออกมาด้วย แต่ก็ไม่ต่างจากการยอมรับในตัวผู้อื่น ฉะนั้นจงแสดงออกว่ารักตัวเองได้แล้วนะครับ 6. เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่จำเป็น ถ้าคุณต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ก็จงลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เดินหน้าสู่ความคิด ลงมือทำในสิ่งที่ส่งเสริมและเติมเต็มชีวิตของคุณ 7. สำนึกในบุญคุณของตัวเองที่ทำให้มีวันนี้ คนเราไม่ได้สมหวังไปทุกเรื่อง ให้จำไว้ว่า มีคนหลายคนที่ไม่เคยมีในสิ่งที่คุณมีอย่างทุกวันนี้ เราจงใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวด ความโกรธ และความเหนื่อยล้าของเราเอง ในการผลักดันตัวเองไปข้างหน้าดีกว่า 8. ยอมรับความผิดพลาดต่างๆแม้ยังไม่ได้เกิดขึ้น การประสบความสำเร็จในระยะยาวบางทีคุณก็ต้องล้มเหลวบ้างเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะตัดสินใจผิดพลาดมารั้งความคิดเราไว้ 9. ให้โอกาสตัวเองในการสำรวจประสบการณ์ใหม่ๆดีๆไม่ควรปล่อยให้ความไม่รู้มารั้งเอาไว้ โลกภายนอกยังมีโอกาสดีๆรอคุณอยู่ จงเตรียมตัวให้พร้อม 10. จงฟังเสียงของตัวเองแล้วซื่อสัตย์กับตัวเอง เราไม่ได้ต้องการเรื่องเล่าที่สนุกเพื่อเสริมสร้างจินตนาการแต่เราต้องการเรื่องจริง จงฟังเสียงของตัวเอง มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมจริงๆแล้ว 11. เชื่อในศักยภาพของตนเอง ทุกสิ่งในโลกนี้เป็นไปได้ และต้องรู้ก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร และเชื่อมั่นว่าคุณก็ทำได้แน่นอน 12. สนใจเรื่องของตนเองดีกว่าสนใจเรื่องของใคร อย่าลืมว่าคนเรามักเผยให้เห็นแต่ด้านดีเสมอ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เพราะงั้น อย่าไปเปรียบเทียบชีวิตเรากับชีวิตใคร 13. ทำสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวเองอยู่เสมอ เพราะชีวิตคนเรามันสั้น จึงควรเลือกทำแต่สิ่งที่คุณสนใจจริงๆ เพราะไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ก่อนที่จะไปแบ่งปันให้กับใคร 14. ใส่ใจชีวิตของตัวเองให้มากๆ ของขวัญอย่างหนึ่งที่คุณสามารถมอบให้ตัวเอง และคนที่คุณรักได้ คือการอยู่ร่วม คือการอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ 15 ปล่อยวางและผ่อนคลายความเครียดสักนิดหนึ่ง เมื่อคุณมองทุกอย่างเป็นเรื่องจริงจังไปหมด คุณอาจต้องเผชิญกับความกลัวในทุกก้าวของชีวิต จงผ่อนคลายลงบ้าง หัวเราะออกมาบ้าง คนที่อารมณ์ดีมักเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆในชีวิตได้ดีกว่านะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ และพบกันใหม่กับ Fullfill Life ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ